สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเมื่อสมองสุบอนเบิดสุขุสุคน พ่อพ่อกับสองน้องเอิญคือเก้าพี่น้องวันนี้ มาซื้อหน่อไม้พี่น้องจ๋า
สบายดีพี่น้อง
เขาป่าหน่อไม้อีกแล้ว ดูพี่น้องเอ้ย ป่าหน่อไม้ค่ะป่าหน่อไม้
เจ้าหักรถใส่เฮ็ดแหงมัน
เอาเอาร้อยหนึ่งเด้อ
แหงแหงหัก มันออกหมด
หน่อบ่ทันเกิดเนาะ
นอมันใกล้แล้วละใกล้โพแล้วเกือบ กดเบิ่งเห็นแล้ว
อืม
แหงมันสิออกก่อน แหงแหงมันเขาเจ้าออกเบิด ซุมื้อเด้
นั่นเลย
มันแบบมันใหญ่บ่ทัน
ขยาอยู่
ถ้าเว้นจักมื้อนึงนี่ขยายเบิดเลยมันมันบ่เว้นจักมื้อเลย
คนมาซื้อคู่มือบ่
ทุกมื้อ แต่แต่มันยาวแล้วมันมันมันบ่ยาวเลย มันยาวเลยก็ ปกติมันมันสิยาวคักกว่านี้อันนี้มันสำนีก็เสร็จแหละ มันมันใหญ่มันใหญ่กว่าทัน ผมก็เร่งอัดน้ำอยู่มันก็มันก็บ่ทัน มันยังบ่ทันใหญ่
จะตัดออกบ่ตัดออกเลยจะไปไหวเท่านี้นะ
กินเลย
เออ
ไปเผาถ่าน มันแข็งเผาถ่านได้ โอ้ยอย่าหามีดมาตัดกัน หาตัวได้ คนละอีกประมาณ สิ้นเดือนนี่แหละที่ว่าว่าสิ้นเดือนก็อยู่นี่
หน่อเกิดลายได้เนาะบัดนี้
เออน้องมันจะออกเลย
ไข่ดอกแหนงก็มีแต่แหนงพอดีแกง
อันน้อยๆนี่กัน ว่าเออนี่นี่คือมันขายบ่ได้เลยเมียว่าจากมีเวลาแกะละออกแล้วใส่ถุงขายมันยังเฮ็ดบ่ได้บ่มีเวลา เฮ็ดมันปล่อยมันเป็นใบวะ
อืม
เพิ่นเพิ่นเลยอยากเฮ็ด อยากมาแกะออกแล้วใส่ถุงขายถุงละห้าพันเก้าพัน แต่บ่มีเวลามันก็ บ่ได้ แต่ถุงมันน่ะแกะได้
ในไข่ดอกคือแกงไข่
เออ
พอดีเลยแล้วพอดีแกงพอดีแกง
เจ้าว่าแหนงมันแสบกว่านอเด้
อืม
บางคนว่าเด้ เขาเจ้าว่าแหนงน่ะมันมันสิมันสิแสบกว่านอ
หน่อมันจะหวานจังนะ
อืมมันเลวแต่คนมา นี่แหละ เมื่อวานเจ้าเดียวต้องสามโล เจ้าเดียวนะ คนละโล
นั่นนี่
คนละสองโลคนละ โอ้มันมันออกมาท่านแล้วบานนี่ แหนงมันบริขึ้นนอน
คน
แหนงมันมัน มันตัวสิได้โลเนี่ยมัน มันกินไปหลายอันนะนะ มันบ่คือนอมัน นอมันนั่น ลงเลยวะ เป็นไง
ลง
ระวังน้ำระวังตกหลุมเด้อ ต้องเฮ็ดเป็นพอเฮ็ดหลุมน้ำให้ ไว้น้ำมันตกลงไป
บอกว่าท่านแล้วเขาตกแล้ว แหนงมันพี่น้องเอ้ยสีขยาย โอ้สลัด ซื้อหน่อไม้พี่น้องก็มา มาซื้อหน่อไม้ไปให้เจ๊สแดก เพื่อจะไปแกงเที่ยงคนน่ะ อ๋อน้ำคืออ่างไรเลยนะ อ๋อสีขยายอยู่ เจออยู่ป่าได้เนาะ <laughs> ดูมีแต่หน่อไม้
เนาะ
อืม ไก่เติบพี่น้องไอ้จากบ้านเขามา บอนซื้อน้ำใหม่อ่ะ นี่ไง มันนี่นี่ขยายอยู่ มีแดงต้นนึงอยู่เนาะ ขยาย
เดี๋ยวจะตายนี่
อืม มันทดมาหอกอย่างนี้นี่ มื่อนี้เขาก็มาซื้อแล้วเนี่ย
เออซื้อแล้ว บางมือนี่มาพร้อมกันเลยหกเจ็ดคนนี่โอ้ยจะสิว่างเลยแบบ ไผไผเลี้ยวไผก็ได้ เพราะมัน จะน้อยแหละช่วง เดือนหน้า
เจ้าขายโลละได้จ้ะเนี่ย
แหงมันน่ะสี่สิบถ้านอมันน่ะหกสิบ เฮ็ดยากยากเฮ็ดยาก ว่าเฮ็ดหน้าให้ลำบากแล้วพันนี้ยังลำบากกว่าเฮ็ดหน้า
อยู่เทิงบัดขายแพงนะอยู่เทิง
ขายยังไง
โลหกสิบ
แหนงน่ะ
อืม
โอ้ อันนี้ยืนมานี่ หลายปีแล้วมีช่วงหนึ่งนะขึ้นขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็ยา คือคิดไปคิดมาเลยก็มันบ่คือเลยเอาหกปีที่เรา ที่ตายนี่เสียนดินมันลงเลย น้ำบ่ถึง
อีกอีกอย่างเนาะใหม่ธรรมศาสตร์ก็ออกแล้วเนาะเอ้ย
อืม
ขายแพงกัน คือว่าแล้วมันก็ตาม
นอมันบ่เป็นแปดสิบพุ่นบ่เราขาย
จากงานเราบ่มีหนอ
โอ้
อ๋อบ่ออก
มันยังบ่ทันออก
เขาชอบไปซื้อแต่ซื้อน้ำซื้อแหนงมัน
เออ
เขาลงมาผิดแล้วก่อนลงมาผิดกัน
เออเออ เออมันก็บางที่โพดว่า
อุ้ยน้ำ
โอ้ยเนี่ยมันฝ่ายมันถึง ก็สิหากันมันก็บ่บ่ได้เด้อมันก็ขึ้นเด้อนั่นเลย
มันแตกขยายเนาะ
เออ
จะสอน
จักหน่อยนี่
นี่
ย่อมันออกจนเป็นแต่สะอ่อนก็อ้อมเบิดเลย
หน่อบ่เนี่ย
จักหน่อยนี่มันสิออกนี่
หน่อเลยตะปูนู่น
ขยายเลยก็
หน่อตั้งอยู่แล้วเนาะสำรามอยู่แล้ว
เออเป็นแต่สะอ่อนบ่เหิงดอก คืออันนี้อัดน้ำแบบอัดแบบจน จนมันล้นเลย เพราะว่ามันมันกินน้ำเปลืองแป๊บเดียวแห้งเนี่ยนี่คือมันดูดกิน น้ำนี่ ตกปุ๊บเป๊กปุ๊บเป๊กเลยจากใบมัน มันดูดน้ำขึ้นไป
จังน้อยละด่วน หน่อไม้ไผ่ออกอีก
เออ
โอ้ยแต่สิ ล่างพาหน่อไม้ไผ่หน่อไม้ออกหลายแล้วบัดนี้
เออ มือในหน้านี่คนเต็มแล้วเอาหาหน่อไม้ปลา วนกันวันวันอยู่ ไม่ปลาตัวนี้
มัน มันผัดออกดีได้ช่วง ช่วงอีพอเฒ่าเพิ่นน่ะขายนานซุมข่อยมาอยู่นะ
เออ
หน่อไม้ไผ่ป่าอยู่แถวลุ่มนะ
แม่น สิบเจ้าปอบได้ยินนั่น
ออกพาดมีแต่น้อยใหญ่เลย
เป็นแต่สะอ่อนนี่ยังเนี้ยมันออก
อืม แต่ละปีกะ แต่พอเฒ่าเพิ่นน่ะขายน่ะกะ อ้อมไปแล้วอ้อมไว้กับมันก็บ่สู่คนแล้วเนาะ
โอ้ย คิดว่ามันเคยเคยอ้อมแบ่นี่ ยังยังเอาบ่อยู่ ขนาดว่าอ้อมหมาได้ได้นี่แต่เอาคนบ่อยู่เฮ็ดเลยเขาเลยยอมเลย อ้อมเบิดหน้าเลยอ้อมบ่ให้คนเขากับหมา คือบ่ให้หยังเขาได้
มันผัดตอนนี้ก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ถุงหนึ่ง ร้อยบาทค่ะ ถุงบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
เลยไปเนี่ย
อืม เฮากาซีได้ลาคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอิญเด้อพี่น้องเด้อ ลาเลยพี่น้องยินดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนมาสมองสุบอน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย